ฮอดแล้วมามามา ฮ่าโต เย็น <laughs> เอ้คิดฮอดมีตู้บ่ <laughs> ใช่
ไปเนาะบาดนี่ใส่ซิ่งเด้
เดี๋ยวเออพูดว่าหน่วยสองหน่วยเอาไปสองถุงรถเอา อ่า โอ้ยกินเบิดนี่พอดีใหญ่พอดีอิ่ม
เออ
พี่น้องเลยเอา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 
เอาน้ำกันเด้อน้ำกันเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ น้องไม่ไล่บ่นี่
อ่า
คักแล้วสัน
ตอนนั้นมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
อื ม
นอกไปทางไหน
เรียบร้อยละ
อ่าบ่ไหว
อืมแม่เพิ่น
ดีแล้วพอได้ไม่ตู้เปลี่ยนบัดนี้
อืมหลายคนเปลี่ยนอยู่ดอกมาอยู่บ้าน
เนี่ย
ติดไข่ไปสิแล้วพี่น้องเลย
เมื่อยอยู่
อ่า
เสียงน้ำตัวน่ะ
น้ำก็ใสไฟก็สว่างบ่
กินหอดได้ก่อน
กินฮอดหยัง
บรรยากาศนี่
กินฮอดสารลำเพ็ญบ่ <laughs>
<laughs>
เอ้า
เออบ่ได้ก็เนาะบ่ได้
คำนี้สาวลำเพ็ญได้เว้าไร
แม่นแม่นแม่น
เออน้ำก็ใสไฟก็สว่าง แต่จะเหินห่างก็หาผัวให้ก่อน
ห่างหาผัวให้ก่อน
เออ
เราก็ช่างเว้าเนาะ
จะช่างบ่ช่างนะเราจะได้ผัวแล้ววะ
บ่ติแล้วเด้อ
สบายดีแล้วพี่น้องเด้
สบายดีเด้อ
อเนาะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศธรรมชาติ ปาโต เกือบค่ำคือเก่าหกโมงกว่า
อืม
เนาะ
ว่ามันฝนบ่ตกซื่อเนาะ เสียงเขียดน้อยฮ้องฉะนั้นอยู่บ่ติ
อ่า
ตรงนี้ เขา
บรรยากาศได้การ พี่น้องเอ้ยเนาะ
มานี่ป้า
อยู่ทุ่งนา
โดย
บ้าน อ่าพ้นพาง
บ่แม่นเพิ่นเพลงแน่เนาะ
เหมือนพ้นเพลงนะพ้นเพลงนี่สาวเมืองน้องเมฆ <laughs> เออจึงจึงบ่ได้พา
เออเนาะว่าแล้วก็ เออบ่ได้พาเพิ่นไปเยี่ยมเบิ่งเนาะ
น้องเมฆไปหา เนาะ เอ
เออจนลืมเราได้นี่
อว่าสิพาไป ดำนาช่วยอยู่ เรียบร้อยดำนาจนแล้วพี่น้องเอ้ยยากเวียกที่ได้ไปพุ่นไปพี่อยู่ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยเปิด หัวข้อคลิปมองนี่อยากถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ
โดย
เนาะธรรมชาติดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่คือธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮา อ่าข้ามห้วยไปพุ่นพี่น้องเอ้ยแม่นบ้านหนองหอยบัดนี้บ้านของประตูบ้านน้องสิงไซนี่แหละ อืมปุ๊ดออกมา จากในเมือง ปั๊บมาบัดนี้เป็น ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะ เออไปเบิดทุกโชคทุกมุมทุกแบบเห็นเบิดพี่น้องเอ้ยในเมืองก็เห็น นี่บ้านนอกบ้านนาก็เห็นนี่บรรยากาศ น้ำหนองคลองบึงแต่ก่อนนี่มักแล้วนี่ใช้เบ็ดตึกปลา
อ่านี่แหละข่อยว่าน่ะ
นี่ เนาะ
ตับเบ็ด ปลาดุก
อ่าลงไปงม แล้วก็ปีงเข้าก้นไป
ก็ ขึ้นมาบ่คัน
<laughs> ปีงหลายเนาะ
เอ่อ สดชื่น
สูดเอา อากาศธรรมชาติก่อนพี่น้องเลย เข่าก็งามงามเนาะเข่านาแล้วเนาะโกใหญ่แท้
กลุ่มมาแล้วบ่เตีย บ้านนั่นน่ะ
ฮะ
บ้านเด้อ
โอ้
เอานั่นสิตัวช่างกลุ่มหลุดอยู่
มานใบว่าแท้ เขางั้นนะบ้าเพิ่นใช้อยู่ลุ่มเพิ่น บ่
แม่นมาเลยน่ะ
อืม
จะนอนกองมากเลยนี่
เข่าท้องพี่น้องเลย อ่าท้องบ้านเฮาเอิ้นประมาณ
แม่
อ่าซะหน่อยก็อีกเดือนสองเดือนเนาะ
แม่นบ่ล้น
พอดีแหละรุ่นรุ่นพาน้องชิงไส้ไปผ่าตัดพุ่นแหละ
แม่
อ่า
อ่าดี สูสีกับน้องหมูนะบ่ได้
แม่น ออกมาออกผลบาดทีนี้
เออ
ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางต่อ บ้านน้องหอยบ้านนี้เนาะ เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันค่ำมันมืดเนาะ โอ้น้ำมากได้นี่นะ จะมาเช้านี้ล้นได้นี่นะ
เกือบแล้วน้องชิงชัยเจ้า
อ่า ขัวข้ามอยู่ใช่ตัวโต้
ใต้
อื
ใต้ผู้
ม
เออมันยังเจียวไปใช้เจียวเมื่อบ่
พี่น้องเอ้ยเอาก้อนหินไปยังนะ อ๋อบ่ยามมันบ่ยามมันดูดมันหันบ่หำ โอ้เห็นยังน่ะ บ่ โอ้บ่ยามมันจูบมันหันบ่
ห่วย
<laughs> อื
หนักมากเนาะ
ม อาม่า
เกือบแล้วน้องชิงชัย
อืม โอ้ยเนาะ อืม
เจ้า รถฟังบ่ได้
ผ่า อืมสิวเสียด อ่าพี่น้องเอ้ยเฮงอีเนาะ
อืม
ฝนตกหนักอันนี้พี่น้องเอ้ยน้ำจนห้วยจนขึ้น สบายดีเด้อทั้งหลังเด้อ
เอ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดบ้านฮอดช่องแล้ว
อ อืม
บาดนี้พี่น้องเอ้ย
นอนบ่นะ เอ้
อืม
ยเนาะ เออ
อืม
ตื่นเลยทึก <laughs> ประตูแล้วมาพ่อนะอย่ามาหยอกหลานเนาะเออ
บักเทิกบ่ อืม
ทึกแล้วอ่ะ
บักเทิกบักเทิก
หอดแล้ว หอดแล้วหอดเพื่อนเจ้าแล้ว
อืม อืม
ได้บอกไปตู้เจ้าอยู่บอก
บ่เหลือแล้ว
เออว่า
อืม เสียดซิวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ขนาดว่ามาตะเวนอยู่เด้
อืม
อ่ามื้อนั้นก็จนมืดชุ่มอืม นี่ก็เสียดสิวสุยนิดนึง เกือบมันบ่เห็นแสง อ่าโต โพดโพ โพดโพโพโลเตะแบบนี้โอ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 ้ อืม รถไถมารอรับเลย
อืม
รอรับสายสิ่ง
โอ้เสียวเซลอยู่
อืม อืมปอโท น้ำ อืมอืม จึกจักหมอน้ำต้นบาททีนี้
เออ
ฮอดแล้วจ้าฮอดแล้วจ้า ฮอดแล้วมามามา ฮ่าโต สบายดีตู้สบายดี เออ ฮ่าโธ่ ฮ่า มันคือจนเหล่เบิดหนาวบ่ อ่าเย็น <laughs> เอ้คิดฮอดมีตู้บ่
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
มาลูก สบายดีสบายดีลูกสบายดี
โด ยสบายดี <laughs> เปิดสิฮอดเฮือน
เละเละ
แม่ก็เมื่อย เอ้ยปรับอากาศบ่ทันเนาะ
มาแหละ
บ่สำบาย เอ้ยพี่น้องเอ้ย มันยังคือมีเชื้อมีชาติภายนอกทางล่าง
ตากแล้วก็
อ๋อ อ๋อๆๆ
เชื่อ
โดยพี่น้องเอ้ย
นี่รถสายซิ่ง
นี่บ่
นี่แหละใช้
นี่บ่จะให้น้องชิงชัยขี่บัดใหญ่น่ะ
นั่งทางมันดี
มีหยังกองหมกกองอากาศบ่เนี่ย <laughs> โอ้
กักแท้ดิ
แน่นอนแท้ว่ะ โอ้ย
รุ่นเรายังบ่ได้มีเด้
จะว่า จะว่าใช้ยิ่งเด้นี่
รุ่นเรายังบ่มี
เออ โอ้มันก็ติดได้อยู่บ่เฮ้ย
โอ้
โอ้
บ่เตียง
ใช่
เข้าบ้านนี่สายซิ่งเด้
เดี๋ยว
เดี๋ยว ว่าซิ่งเอา ไป
เอ๊ะบ่ได้ได้เห็นเนาะ น้ำมันบ่มีโอ้ย
น้ำมันมีกัน
เบิ่งเบิ่ง
เออ
สายซิ่งเบิ่ง เออ
ก็จากลองมึงอยู่ก็ได้ เนาะ เออ
หารถลูกผู้มีปัญหา
นี่เด้โอ้ยยังห่วงพารถอยู่
ตู้เนาะ
<laughs> บ่บ่ได้โทษแล้วดอกเฮาเองนี่แหละเฮาลืมเบิ่งเฮาถอยนี่เด้มันบุบนี่เด้ อืมบ่เป็นหยังดอก แต่ว่ามันมันเข้าบ่อยากได้เออเออมันงัดนี่เด้นี่เด้ มันมันบุบนี่แล้วไปเฮ็ดสีเฮ็ดหยังใหม่บ่เป็นหยังดอก บ่เท่าไรดอก เฮานั่นเองนี่แหละเพราะว่าเฮาบัดลืมเบิ่งแน่ออกรถนะ อ่า อ่าโต พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเอาเครื่องลงมาตู้มา เฮ้ยบักอ้าย ยังบักอ้ายบักยังแค่น่ะบักเอ้ย บักฝรั่งก็มี ลูกหลานบ่ มามามา แอปเปิ้ล เอ้าแอปเปิ้ลนี่ตู้ ซื้อมาแอปเปิ้ลใหญ่มาฝากเออผู้ละหน่วยสองหน่วยเอาไปสองถุงรถเอา อ่า ใส่เบิ่ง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  พี่น้องเอ้ย
ครับ
อ่า อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่น เออแม่นก็ดึงเอา
นั่น
สายสิ่งไปขึ้นไปประตูนไป เฮ้ย
ใส่ปรากฏตัวไหนกัน
นี่นี่
อ๋อ
อืม
บ่ตายดอกของเนาะ
เอา
เออของหมอนะหมอน้ำร้อน
อืม ถึงหม้อน้ำร้อน อันนี้แม่นบ่
นี่แหละนี่แหละอุ่น
เออ
กระเป๋าดำโอ้ย เอานี่นี่
นี่บ่
เป่าดำนั่นอ่าเป่าดำเรา เออ อ่าไปไหนไปกัน
ถุงถุงยางลุก
บ่แม่น
ของเฮาติของเฮาใช้สากใช้หยัง
บ่ บ่แม่นบ่แม่น อ่า
เบิดแล้วล่ะบาดนี้
เบิดแล้วบ่โอเคไปไปไป
เบิดแล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ หมดแล้วหมดแล้ว เด้อ ท่านตูน อืม มาพี่น้องเอ้ย เมื่อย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 
อยากกิน
ไม่หยัง
จะรอ
จิรอ
เอามากิน
เอามาให้บ่
มาให้เบา
มาฝากเบิ่งเบิ่งก่อน แล้วเราก็จักเด้อเฮ้ย เราเห็นให้มันตายเฮ้ยรอบนี้เนาะ ตายไปเลย
ใส่เรียบร้อย
ใส่ขี้เรียบร้อย <laughs> แต่มันตายง่ายๆนี่มันบ่เตียงบ่เอานี่ เออตายเบิดแล้วใส่ขี้พร้อมเอาแล้ว <laughs> ใส่ขี้ <laughs> โอเค อ่าเนาะแต่มันนี่มีชีวิตอยู่แล้วบ่เอา อืม ไหวอยู่บ่ บ่ไหวก็ ให้มีตู้เอาเฮ้ยแล้วก็กินยาแล้วก็พักผ่อนแล้ว เฮ็ดได้พี่น้องเนาะมัน อ่า เอา
ไป
เดี๋ยวบักทึก
ไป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 เถอะมา
อืม
มาตุ
นี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเนาะโพดแหละอัน เวียนกันกินยาอีหล่าเพิ่นปรับอากาศบ่ทัน มีแต่พักผ่อนแล้วก็กินยาต่อเนื่องแล้วมันก็เซาดอกอ้ายก็เป็นตลอด อ่าพอไปตะกี้อากาศมันเปลี่ยนเด้เข้าไปอยู่ห้องแอร์สี่มื้อห้ามื้อมันเย็นตลอดบัด อ่ามีแต่กินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อน พี่น้องเอ้ย เอาบักทึก มาเอาแม่นี่ทึกเอา มา เด้อ หนึ่งสองฮึบ <laughs> เอา เอามาเด้อหนึ่งสองฮึบโอ้ เด้อ
เอาเจ้าบาด
หนึ่งสองฮึบ
ครับ
โอ้ <laughs> หมากแอปเปิ้ล ซื้อมาฝากพี่น้องเอาทางนี้เอาหนึ่งสอง
ไงดิ
อยากเป็นฮับผู้นี่
ฮึบ <laughs> เลยเลยเลย
เจ้าอ่าขอบใจเพิ่นนะลูก
อืมพี่น้องมากง่ายก็ได้แอปเปิ้ลก็ได้เนาะ อ่าตัว ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่ส่งสิรอดดอก
เออ
ถึกถึกไปเลยถึก
อืม อืม
ไปเที่ยวทางไกลอยู่
อืม
โอ้ยเมื่อย
ไม่ยังบาดหน่อไม้
เดี๋ยว
เอาปล
ไว้กายมากิน
หน่อไม้ไล่จับ
รถจอดอยู่จือป้ายรถเด็ดตัว
าโธ่ บ่
จำ
บักเถิกมา
จำป้ายรถได้บ่ตัว
ล้างมือมากินปลา
เ
อื
ลูก
ออ
มอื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 ม พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาก็รอบนี้ก็ได้แต่กวด
เชื่อ
อย่า
เอาติบขาวมา
อืมสอง อ่าตรวจสอง สองอย่าง เนาะ
น้ำเย็นขึ้นน้ำได้เด้อลูก
อ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม
อืมเห็นบ่หอดบ้านแล้ว
บ้านแล้วลูกอุ้ย
อืมฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้ว อ่ามีแต่พังเบิง วันที่สิบเก้าไปอีก ไปพังผลกวดบัด เพราะว่ารอบนี้นี่ไปกวดเพิ่นก็ตัดอันนี้ไปไปวิจัยเบิง ว่าว่ามันสิเป็นหยังหรือ หรือ อ่าเป็น แนวใดก็แม่นไปบัดหน้าเพิ่นสิบอกว่ามันเป็นหยัง รอบนี้มีแต่ได้ไปกวดซื่อๆ แล้วก็แล้วฟังผลกวดอีก อืมเพราะมันบ่ง่ายเด้ บ่แม่นว่าสิบ่แม่นเฮาเฮาเป็นไข้เป็นหนาวแล้ว จุ๊บมาได้ไปกวดแล้วรู้โลดบ่นี่ต้องเอาไปวิจัยเบิ่งหลายมื้อเพื่อสิรู้ อ่า เอาตู้สบายดีตู้ โอ้ โดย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 มามามาเอา หมักแอปเปิ้ลนี่ไปกินเอ้ยพี่น้องเอ้ย เออมีหยังกันน่ะ
ปลาตอด
อืมเอาปลา
โอ้ปลาต้อนปลาดี
หลานต่อ
ลงต้อนลงลีเลยเนาะ
เออยามมันแหละ
โดยเออ พี่น้องเอ้ย อ่ารอบที่สองแล้วบ่ให้บ่แอวปานใด อืมบ่ให้ได้อืม
ยันว่าให้นอน
บ่บ่บ่ อ่าใครอยู่ บ่ได้ให้มีแต่ให้ก็อยากกินข้าวซื่อ
แอวกันยามเพิ่นหิวนั่นแหละ
อื
เออกันหิวแล้ววัน
ม
อยากเลยให้
อ่อนน้ำบ่ทันกาให้แล้วนะ
<laughs> แม่นแม่นให้แต่ตอนหิวตอนอยาก
คืนนี่แม่ หาก
แม่ก็บ่สบาย
เมื่อสองเทื่อก็ตัวป้อน
อื
ป้อนมาของจะบอน
ม
ยังสิเอาไป
นอน
หึไปไป อ่าไปจนกว่าหมอเพิ่นสิว่าสุดเสี่ยงพุ่นแหละ อ่าเพราะว่า หมอเพิ่นยังนัดไปอีกรอบนี้น่ะไปไปตัดเอานี่แล้วเอาไปกวดเบิ่งไปรอบหน้าเนี่ยฟังผลกวดบัดนี้เพิ่นว่าเป็นโรคหยังโรคหยังไปบัดหน้านี่
อามาในตู้ยำ
จังสิฮู้ อ๋อ
ใหม่ให้ตู้ยำ
อืมเอากินกินกินให้ดิสองถุงผู้เอ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ล้างก่อนเด้อ
อืมล้างก่อน
ลอกกาบออก
กินอะไรทั้งนั้นผู้
ใส่
แซ่บบ่หามโอ้โห
ปอกเปลือกมันออก
เออคือสิอิ่มข้าวแลงได้เบิดหมากหนึงฮะหมากทอกระปั้นกระปั้นนี่พี่น้องเอ้ย
เออคะแนนผ้าเอามา
โอ้ยไง
กินทั้งเปลือกร้อยวิตามินสูง
มีดคือหนาวได้
วิตามินสูง
เออ
เหมือน
<laughs> ตัววิตามินสูงว่าซั่น
อ้าว แต่ปลาก็ยังว่าต้มทั้งเกล็ด
เออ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 
เออ
ทั้งเกล็ด
นั่นน่ะ
ธาตุ
อยู่เทิง
บำยังบำรุงธาตุธาตุเหล็กเขาห้องว่าธาตุเหล็ก
อืม อื
บ่
ม
เออ
เออ
อ่า
อืม
ธาตุเหล็ก
โอ้ยมันเก็ดใหญ่ก็ระวังคาคอได้อเห็นเนาะ
เออ
เห็นบ่ก็ได้
ธาตุเหล็กแม่งแล้ว
อ่า
<laughs>
เอาว่าธาตุเหล็ก
นั่งขมักแม็ก
อ่า
แม่เอาแม่
เนาะ
อ่า
บะหมี่จำแม่
อ่าว่าหาเราหาข้าวมาสู่กินพี่น้องเนาะปาดโตมันก็ของแซ่บและแกงหน่อไม้ฮะ
แกงลูกไม้
อ่าแกงหน่อไม้เอาแม่บาตูนขึ้นไหม
เอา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 
อืมจะคำจะไกลได้
เออขึ้นมาขึ้นมา
อ่าปา
ขึ้นมาบวงเดี๋ยวลูกอะไร
ดโต
เออน้ำ
เหรอ
อืม
เย็น
น้ำเย็นอยู่ตู้พุ่นสิ
บักเทิกกับข้ากินแล้วเลย
เออ
โอ้ยบ่ได้ไปตายให้กินบาดนี้เช้าอ่า
ถึกใหญ่
กินแล้วจะลืม
ว่าว่ากินแล้วจะลืม
ถึกใหญ่ว่านั่นแหละถึกใหญ่
เอาพี่น้องเอ้ยทางมีตู้เพิ่นหาแกงหน่อไม้ไว้ถ่าเนาะกับ
รอ
กิโล
ตายแล้วบ่
พี่น้องเรียบร้อยแล้วมีเมื่อมีแต่ขัวอย่างเดียว
แม่นเท่าตู้แช่เลย
ชุกแล้วไว้
อื
ตู้เย็น
บ่อน
ม
ยัง
ไปอันนั้น
จะหลอก
อันนี้ก็มาชมรอให้ลูกแล้วมาไปได้เห็นหลานมาเออเมื่อแวะ
ไว้
อื
จับแวะหลาน
พอมันบ่อยเลยปลาเมื่อครัวไหม
ม อืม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 อันนี้เจ้าท่านได้ขัวบ่
ยัง
อ่าอ่าอ่าบ่ยากบ่ยาก
หนึ่ง
เออ
เออหนึ่ง
หนึ่งไหว
อืม
เออ
หนึ่ง
ชุกแม่
หนึ่งชุกแล้ว
พ่อหนึ่ง
หนึ่ง
วันนี้ละ
ชื่อ
อ
กา
มัน
ครัวไหมเมื่อ
ใช้
แวะด้วย
ืม
ปรุงไหม
ตู้ เออใช้ช่องแข็งเนี่ย
หลัง
ไปเนาะ
เสือเรียบร้อย
อ่า
อย่าปรุงเสือหลาย
รอ
เคยเห็นแต่หนึ่งเฮ็ดหนึ่งฮอน
นี่หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลโอ้ยอ่าแต่เฮ็ดเฮ็ด
อย่าไปจับ
นั่นเลยเฮ็ดตลกเลยอันนี้อ่าเนาะเกือบบ่ได้กินแน่นี่
มาแต่จอก
ตลกเลย
อ่
แล้วจอก
ถูกก็ได้
า
เชี่ยไอ้พวกนี้นี่
เสือยังจอกอีกแล้วเสือ
นี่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 
อืม
ผู้ใดจอก
พอได้แต่หัวควันประตูว่าซั่น เอฟซี
อืม
ก็ได้
เบิ่ง
เบิ่งอยู่บ่พี่กะ
เบิ่งอยู่บ่
เบิ่ง
เบิ่งอยู่เห็นอยู่
บ่
เบิ่งกะเห็นชมชุมลูกพออยู่แล้ว
โอ้ ย
อ่
อ่า
สิได้
า
แน่อยู่สิได้ว่ะ
อ่าบ่เห็นเพราะว่าเข้าไปในห้องแล้วเพิ่นบ่ให้ถ่ายให้หยัง
เอ อ
เพิ่นบ่ให้เห็นนะ
เออ
อ่าแล้วออกมาพี่แล้วอืมแต่ก็ฮู้อยู่เพิ่นบ่ได้ค่อยให้ค่อยฮ้อง
ก็ว่าจักว่าสิมาบ่เป็นน้ำบ่บกก็บ่จัก
<laughs> น้ำลายบ่มื้อเช้านี่
หลาย
หลายแล้วคอยคอยไถก็คืน
เออ
โชคดีแล้วฉันสิงไส
อ่าๆๆๆ
ฝนตกเช้ามาก็
อยู่ลูก
เจ้าไปญาติว่าบบออกไปเมื่อตรง
อ่า
เออออกไปเลี้ยงงัวไปหอด เห็นกำลังสิปล่อยงัวเดี๋ยวไม่ไปเมื่อตรง คนบ่ได้แหงมันว่าอยู่กุฏิ
<laughs>
เออ
มาซะอันนั่นก่อนต้องตู้ตู้เพิ่นหา
เออ
ให้กินมาสู่กินข้าวก่อนจะค่ำก่อนจังเมื่อ
กินแค่ก้อนลูก
มาบ่มากินน้ำกันแน่น้องเข้ามาน้ำกันมามาตู้มากินน้ำกันมา
กินรอดลูก
อ่า
ตีนเฮาเปียกชับ
หืม
ผมไปนั่ง
เปียกก็บ่กินก็ย่าเจ้าน่ะ
กรอบๆเด้อข่อยเด้อ
อ่า
อืมเพราะว่าไปตกก็เนาะอ่า
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
มาโทมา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 
กินข้าวกับอา
อืม
อืม
ม่าทั้งพี่
อืมมาโอ้ยติบเข่าก็ได้
เอาใหญ่ขอนแก่น
<laughs> ปาโท
ที่เก่าใหญ่ขอนแก่นประตูอ่ะ
โอ้ยกินเบิดนี่พอดีใหญ่พอดีอิ่ม
เออ
พี่น้องเอ้ยเอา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 
อืมอืมอืม
อ่าเด้อ
อืมนี่เอาเด้อ
อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ชิมเบิ่งก่อน บ่ได้ชิมเลยเนาะอื
กินนั่นแหละ
ม
อืม
กินไหมเนาะ
เอาน้ำกันเด้อน้ำกันเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ยังไม่ไล่บ่นี่
อ่า
คักแล้วซั่น
ตอนนั้นมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้
อื
อ
ม แซ่บแซ่บ
มาแม่แม่ตู้ประตูมา มาแม่เถิก
มามามากินข้าวน้ำกันไปนี่
เออมากินข้าวน้ำกัน
อืม
กินแซ่บแซ่บ
แกงหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย
อืม
ไอ้ตู้มัน หา
อร่อย
อ้าว
นี่ อย่า
ฉันทางนี้อยู่พี่ก็อร่อย
เนาะอืมอร่อยมากๆอืมแซ่บแซ่บ
ไม่ว่าตลกตลกยันรถลูกเพจะแม่นว่าตลก
มา อืม อ
เออื
มบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อืม
แบบนี้เหรอบ่ลูก
อืม อ่าแซ่บแซ่บพี่น้องเนาะ
อืม ฮ้อนคักเนาะ
แซ่บ
แบบเขาลุงแหนม
เออ
มาน้องเมฆมา อ่าปิดกล้องก่อน
มาน้องมา อืม
บาทนี่ เป็นอะไร
ดูไว้เด้อ
จนแก้เชื่อ
นวด
คักเป็นหยัง
เออ
ตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่
แซ่บพี่น้องไอ้แกงหน่อไม้
คัก
แก่
เอาช่วงมันร้อนนะ
อืม
พอดี
หน่วยแกเด้อเด้อเด้อเจ้าคน
อืม
นอกแล้วทั้งนั้น
อ่า
ลูก
เรียบร้อยละ
อ่าบ่ไหว
อืมแม่เพิ่น
ดีแล้วพอได้ไม่ตู้เปลี่ยนบัดนี้
อืมหลายคนเปลี่ยนอยู่ดอกมาอยู่บ้าน
เนี่ย
ติดไข่ไปสิแล้วพี่น้องเลย
อ่า
อ่ามาอยู่บ้าน มันก็ไข่อยู่ดอก บ่เตียงไปแต่ก่อนก็ไข่ รอบก่อนนั่นก็น้องมิไข่อืม อากาศมันเปลี่ยนปรับน้ำบ่ทัน
ดีนะ
อ่าโต อืม กินข้าวบ่ถึก งงพี่ยังไง อืม บ่ให้บ่ฮ้องเนาะอืมนอนดูแลน้องเอ้ย
อืมนั่นเลย
อืม
โอ้
ดีทางมา
บึ้มมาเลย
อืม
เต้
อย่าได้เฮ้ย
เออออกวิทย์ก่อนได้
เนาะ อ้าว น้ำ
วิทางเปื้อนเลยก็แค่ แล้ว
อืม
ตื่นมากับแบบ
อืมกินกินกิน
พาไฟแดงเลยนะ
หืม
ว่าตื่นมากับแบบพาไฟแดงแล้วคันอดมันบ่มีไปบ่ได้เลย
บ่
เฮ้ย
ฟ้า
สงยางบริมีเราจะเอา
ฟ้า
น้ำใน
นั่นว่าเบิ่ง
อืม
รอดอยู่ซ้ำนี่ฮะไหน
แม่เด้อ
ฟ้าไฟแดงเลย
หยอกมันจะบ่พามันก็ฆ่าตึงเลย
ฮะ
เคยพาแล้วฟ้าไฟแดงดุนะ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าเออ
เก็บใส่ถุง
เบิ่งยังเฮ้ย เบิ่งจึงผ้าชิ่งบ่
ผู้คอนขึ้นผู้รถผู้เขา
เออ มัดรถเถิก มัดหูมัน
มัดอันนั้นมัดหูมันทำไม
ทิ่มขึ้นรถพุ่น
อีกจะรถลูกหาปอกหักแม่เด้อ
มัดแหละ จะบ่เป็นมาปุกผูกยางมันหูอันนั้นมันหา
มัดเป็นบ่
เป็นมัดมัดหู
อืม
เป็นมัดมัดหูถงยาง
มัดหูมันมัดแล้วประตู แล้วมันสิกิ้งกรุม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 ไปน้ำมันน่ะ
เออมาแล้วนะเนาะ
อืม
ไปหาจะเรา
เสร็จไปแล้วหนึ่ง <laughs> อ่า
พักกันไว้ทำยินบ่ได้จะเรา
นักออกบ่อยู่
บ่ บ่ช้ำบักเทิกช้ำนี่แข็งแห้งขนาด
นั่งออกพออย่างงี้
อ่าแข็งแห้ง
เอออะไรนะ เนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย อ่า เออกินกินเบิ่ง ฮ่าฮ่า
นี่
<laughs>
เนี่ย อาบน้ำอ้าว
อืมกินอาบน้ำนอนพักผ่อนเด้อ
อืม
เออ อ่าแล้วบ่าวก็สิเมื่อปะได้บาดนี่ วันที่สิบเก้าพุ่นละเจอกันใหม่
เออ
อ่าสิพาไปอีก
เออ
ไปพังผลบัด ผลกวดหมอเพิ่นสิว่าแนวใด
มันสิออกแนวใด
เออ
มันสิออกแนวใด
เออ
อ่า คือว่ารอบนี้ก็คำว่าไปซื้อเลขไว้นะ มื้อ
พอคิดมื้อเช้ามาแล้วก็มาถาม
บ่ อื
พอคิดนะ
ม
ฉันสอนนั่นพอได้ไม่ถูกเออไป
อืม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 
พอได้
เป็นยังสิได้ไปอีกหลายเทื่ออยู่ อ่าพี่น้องเอ้ยมันบ่ง่ายมันเป็นหนักแล้วเด้ อืมต้องค่อยเป็นค่อยไป
แม่นแล้วลูกเอ้ย
อ่า
เออเออได้ลูกเอ
หลายลบ้หลาย
อ่า
ยสิเฮ็ด
เต้า
อดทนไปนำกันนั่นแหละเนาะเฮ็ดแนวใด
สู้ชน
เออ
อ่า
ไปว่าซั่นแหละ
แม่น
พาไปจนสุดๆพู้นแหล้วเราก็ได้
อืม
อ่า เพิ่นว่าแนวใดก็จั่งว่ากัน <laughs> ไปพักผ่อนเด้อบัดนี้เด้อ
พี่
เออ
เรากลับก่อนเด้อ้
น้องผู
เออ
ติดตามนี่ก็ติดตามไปอยู่
บ่ อื
เออเบิ่งอยู่ว่าติ
ม
เบิ่งอยู่บ่ว่าหน่วยใด
อืม เบิ่งเบิดบ้านบ่
โอ้ย
อ๋อวิวขึ้นนำนี่ได้จ้ะ
เนาะ
<laughs>
แต่ละมื้อสะได้ได้จักโมงแหละ
เพิ่นก็ติดตามจั่งรู้หั้นแหละ อื
ยังบ่ทันเอาลง
ม
เออ
อ๋อเบิ่งอยู่หั้นแหละเนาะเฮิงบ่ได้สิลงบ่
เบิ่งอยู่หั่นแล้ว
ถ้าลุ้นอยู่เด้อเนาะมื้อใดสิลงคลิปว่าติ
จำได้เคยลงสามโมงสี่โมงเบิ่งเห็นค่ะ
เออ
เออ
กลางคืนอีก
เออ
เก้าโมงสิบโมงก็ยังรออยากเบิ่งอยู่
โดยพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ
น่ะ
อืม
เมื่อชนะก็เต็มเพียบเลยลมมา
บ่
โอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวนายก็เต็มมาละถิ่นนี่บ่มีผู้ชาย
อืม
อ่ามาเยี่ยมบ่
มาแล้ว
อื
มาแล้ว
มาลิน
ม
มาลิน
มา
กลางเว้นกลางคืน
มาเบิ่งแล้ว
อ๋อๆๆๆมาเยี่ยมมายามแหน่เนาะ
มาเยี่ยมมายามไปสิมาถามข่าวแล้ว
อื ม อืมๆๆๆ โดยโดย ไปโธ่ไปฉันกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
อ่าประตูเด้อน้องเด้อ
แม่เออ
โด ย อ่าๆๆฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่หั้นเด้อ
อืม ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้ออยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นเข้มแข็ง สุขภาพมันยืน
โดยโดย
ที่เพิ่นเบิ่งลูกหลาน
อาๆเอา โดยพี่น้องเอ้ย
ทั้งน้ำบ่าวก็ให้เข้มแข็งเข้มแข็งชูผู้ชูคน
<laughs> อืม อ่ะสู้ไปนำกันนี่แหละเฮ็ดได้ใดกับเนาะอ่าอยากพาไปให้มันสุดมันเสี่ยงพี่น้องเอ้ย
เมื่อเมื่อฉันนี่ เลิกบ่หอดเถื่อ
เออก็ดึกเติบหั้นแหละเนาะอืม
เติบตัว เกือบฮอด
มันก็ไกลเติบอืม
ไกลเติบได้ตู้
เออ
ทางหั้นแหละ
เออ
เพื่อเราก็ค่อยออกแล้วค่ำแล้วบาด
แม่น
อ่าไปฉันกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อแม่ตู้เด้อเด้อโดยอยู่ดีมีแรง อ่าไปพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอ้ย โว้ยไปสิลองชิงมันก็เบิดน้ำมันจ้อยได้เอากัน
กักกะบูบ่ได้เฮา
อ่า คาบู
โอ้เด้อ
<laughs> กองอากาศบ่
หมอกองอากาศเพิ่นนี่
ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้จังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจโดยตลอดมาเนาะอ่าเฮามาส่งน้องสิงไซมาฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็อ่าทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง อ่าติดตามรับชม ให้กำลังใจโดยตลอดมาเนาะสิ่งสำคัญก็คือเพิ่นให้คำชี้แนะอ่าแนวดีๆเนาะอ่าให้คำ อ่าปรึกษาให้คำแนะนำแนวใดเราบ่รู้เพิ่นก็บอกพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆ อ่ามื้อนี้เราก็มาส่งน้องสินไซฮอดเฮือนอย่างปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเราจิกาสิขอตัวกลับไปพักไปผ่อนก่อนเด้อบัดนี้เด้อจั่งใดก็อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะไปสำหรับมื้อนี้บ่เตียงและบ่ตูนน้องเมฆขอตัวลาไปก่อนขอบมกขอบใจเจอกันวันที่สิบเก้า ไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเจอกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวอิ่ม เต็มบัดนี้แม่ตู้เพิ่นก็หาแกงหน่อไม้มาสู่กินแซ่บนัวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็ได้ ของฝากพร้อม
นักร้องใต้
จีรอหรือว่ากีโปม
นักร้องใต้ดิน
พี่น้องเอ้ยบ่นักร้องใต้ดินบ่อ่าเนี่ยเว้าเนาะเจ้า
เฮ้ย แม่น <laughs> เออ
นักร้องใต้ดิน
นัก
เอ
เออนักร้องใต้ดิน
อโดยโดยไปพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเดินทางกลับก่อนสบายด
สบายดีพี่น้อง
ีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป